สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม T JuNg และตอนนี้เรามาอยู่กับเกม FIFA Online 3 วันนี้ไม่ได้มาเพื่อสอนหรืออะไรทั้งนั้น วันนี้เรามาเพื่อเล่นล้วนๆครับแป๊บรางวัลมาเอาไม่ใช่ ครับไม่อธิบายอะไรมาก นี่หัดใช้จอยเลยเนี่ย เมื่อก่อนเล่นกับคีย์บอร์ดวันนี้เราจะมาหัดใช้จอยครับไม่เอา ranking ดีกว่าใช้จอย มาครับ one on one ไม่คือสิ่งที่อยากจะบอกครับ พูดในยาวเป็นชั่วโมงครับ ครับ หัดใช้จอยครั้งแรกครับ ไม่ต้องจัดอะไรมากกูขี้เกียจ ไปแม่ง เป็นชั่วโมงแน่ครับถ้าอธิบายอะครับ กดดีครับ รอประยุทธ์จัดริบบิ้นเหรอครับดี แล้วพร้อม ไม่ ชอบเพลง ไปอะมา เฮ้ย เอ้าไอ้สัส ไม่อะครับจอยผม ลืมปรับแต่ก็ไม่อยากออกใช้คีย์บอร์ดไปก่อนก็แล้วกัน ไปครับ นัดลี่2ครับ ไปครับจอยทำงานไม่ได้ครับต้องขออภัยครับ มาจังหวะนี้ก็ต้องเปิดไปหาใครอ้าว โอ้ยผู้ตัดสิน มาถึงก็ฟาวโอ้ย เจ็บนิ้วไหมลูกโดนขนาดนั้นลูกไม่เจ็บนิ้วเหรอลูก ไม่เป็นไร เปิดไปมงไอ้เหี้ยไม่มีใครเลย ซาด ไม่เป็นไร ไม่ได้แดกพี่ล็อกมา โอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จกูละ โอ้ยเหี้ย มาครับ โอ้ย ไป นี่ โอ้ย โอ้ยทำไมฝ่ายเขามัน โอ้ยเยอะจัง มันก็เท่ากันนั่นแหละแต่ดูยังไงฝ่ายเขาเยอะชิบหาย เสื้อคล้ายกันมากเลย สับสน ขึ้นดีลูกโอ้ยไม่ขึ้นอีก เหรอ ไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทาง ปึ๊บ โอ้ย เฮ้ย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 ไม่ รอด โอ้ย ไปแล้วซัวเรสซัวเรสครับซัวเรสให้โอเดวิงกี้โอเดวิงกี้โอ้ยโอ้ยขัด ไม่ได้ครับลุงนี้ นายตูเขาปีเตอร์เช็คครับเสื้อสีกระจางมาก ไม่ได้แอมหรอ ครับบทครึ่งแรก ต้องเล่นเกมเร็วครับเกมเร็วไปก็เท่านั้นแหละ มาแข่งกันไหมล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตกไปแล้วครับ 1-0 โอ้เช็ดบันอย่างสวย สุดยอด โอ้ย ไอ้ ฟักตาย What the fuck เอาละครับสำหรับมาถึงช่วงนี้เราก็จะทำ มันตัดสินกันตรงนี้ว่ะ มันยังไม่จบ ขี้กาก เฮ้ ครับตอนนี้แหละตัดสินของจริงครับ เมื่อเราเอา3กับ2หายนะก็จะมาเยือน และก็ 1 2ไม่ต้องนับแล้ว มันกากมึงคิดดูติดมาหลายรอบแล้ว กูจะติดให้ดู เฮ้ย ไอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ เฮ้ยลำบากใจเว้ย คิดดูติดมาหลายรอบแล้ว กูจะติดให้ดู